บ้านไทยโฟโต้ครับแล้วลูกแรกครับพี่โดมเสิร์ฟชาเปิดเล่นเองแล้วครับพี่ชาลูกนี้แล้วหยอดเอาแล้วพี่โดมเอาไว้ได้อยู่ครับเปิดหนึ่งสารวัตรต้นเปิด แล้วเล่นเองลูกนี้ เปิดหนึ่งยกเข้ามาลูกโอ
เอา
้
บ้านไทยโฟโต้ได้แต้ม
ไม่ไปครับ
ครับคือจังหวะของทีม สโมสรตำรวจไกรสอนราชสีห์ที่พยายามที่จะให้มันข้ามเน็ตไปก่อนนะครับแต่มันไม่ผ่านตาข่ายครับลูกนี้
พร้อม 1-0
1-0ครับ15 แต้มเท่านั้นนะครับ
เปิดหนึ่งพี่โดมแล้วเข้ามาลูก
โอ้ลูกนี้
ลงหรือเปล่าครับ
คุณบีตำรวจได้แต้ม
สารวัตรต้นมั่นใจว่าลงครับ
ใช่ครับน่าจะชัดเจนครับคะแนนตอนนี้เป็นทางด้าน สโมสรตำรวจ ไกรสอนราชสีห์ครับนำอยู่ครับ
พร้อม 2-1
2-1 แต้มครับสมพรใจสิงห์ผลครับเสิร์ฟไปครับเอาละครับลูกนี้ครับทางด้านกระโดดไทยราชพิษครับหรือว่า พี่ไทยครับเอายังได้อยู่ครับชาครับพี่ไทยครับข้ามมาก่อนครับโดเบืองด้านครับอุดมชัยไปครับขึ้นมาจังหวะนี้ตวัดไปครับยังโชว์เกี่ยวข้างโซ่ได้ครับข้ามมาก่อนครับสมพรเปิดจังหวะแรกครับโดเบืองด้านเล่นเองจังหวะนี้โดเบืองด้านโอ้โห
สุดยอดจริงๆครับ
สมพรตำรวจได้แต้ม
โอ้โห
ทำได้ยังไง
ทำได้ไงครับ
เดี๋ยว ไม่น่าได้แล้วครับลูกนี้ครับมีตีลังกาแง่งด้วยครับ
โอ้โหนี่ตีลังกาแย่งหรือเปล่าครับโอ้
ตวัดแง่งตวัดแง่งลูกนี้ครับ
โดเมืองด้านครับนี่ครับแม่
ดูครับโอ้
โอ้
สุดเหลือเกินครับ
สุดจริงๆลูกนี้
พร้อม
นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเอาเลยครับเกมเสิร์ฟของสารวัตรต้นแล้วเจาะไปที่พี่ไทยครับเปิดหนึ่งเดี๋ยวพี่ไทยโต้กลับข้ามมาครับพี่โดมเปิด ยกขึ้นมาให้สารวัตรต้นแล้วตวัดแง่งเปิดหนึ่ง โอ้
สมพรตำรวจได้แต้ม
ลูกนี้ครับ
โอ้ยมีลูกทำอย่างนี้ด้วยครับแม่น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับเหลี่ยมพิเศษครับแยกล้วนๆเลยครับหรือว่าข้างส้นเลยครับ
พร้อม 4 2 4
2-4ครับแล้วเสิร์ฟ วางมาเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาลูกนี้แล้วล้นครับพี่ชา มีโอกาสจะได้แต้มแล้วหลอกไปวางด้านหลังแล้วโอ้พี่โดมครับ
มาตามโฟโต้ได้แต้ม
เอาไว้ไม่อยู่ครับลูกนี้ครับแล้วเป็นแต้มเลยครับ
โอ้นี่ต้องบอกว่าจังหวะยิงหลังสุดครับของทางด้านชาไต้หวันครับหรือว่าชากาฬสินธุ์ครับเดชาภูถูกใจครับโอ้ยิงหลังสุดของโดมเมืองน่านครับหมดสิทธิ์ที่3-4ครับลูกเสิร์ฟของคโดไทยราชพิษครับ ชายาพายุกระซิบนะครับจังหวะนี้สมพรครับตวัดไปครับเอาแล้วครับชาเก็บได้ครับเดชาภูถูกใจข้ามมาครับเอ้าโดมเมืองน่านครับยังได้อยู่ครับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะนี้ตวัดไปได้คะแนนเฉยเลยครับ
สมพรตำรวจได้แต้ม
โอ้โหสมพรใจสิงหนครับ
โอ้ผมยอมจริงเหลี่ยมนี้
โอ้สารวัตรต้นครับแม่สุดๆครับ
ครับ
ตอนนี้แฟนคลับของสีไก่ชนแล้วก็แฟนคลับของสโมสรตำรวจครับไกรสอนและศรีครับเสิร์ฟครับจังหวะนี้ข้ามไปก่อนครับสมพรเปิดจังหวะแรกโดมเมืองได้1
พร้อม 5
2ครับลิตวัดไปเอ้าโดนข้ามมาครับยังได้ครับสมพรเปิดจังหวะแรกครับโดมเมืองได้ยังได้อยู่ครับจังหวะ2ครับข้ามไปครับโอ้ลูกนี้ได้
โอ้
โอ้
คะแนนครับ
โอ้ผมนี่อย่างชอบเลยลูกท่าข้ามของพี่โดม
ของตำรวจได้แต้ม
โอ้ย
เหมือนคล้ายๆจะกระโดดขึ้นโต๊ะยังไงไม่รู้ครับ
ใช่ สุดจริงๆ
นี่นะครับแล้วตวัดได้ไงครับนี่
ครับที่
โอ้แน่นอนจริงครับ
โอ้โห 6 ต่อ
6-3 ครับ
เอาละครับเสิร์ฟไปครับ
แล้วเจาะไปที่พี่ไทยครับ พี่ชายยังเอาไว้ได้อยู่แล้วแก้ไขข้ามมาเปิดหนึ่งครับโยม ยกเข้ามาลูกนี้แล้วโอ
โอ้โห
้
ของตำรวจได้แต้ม
นี่โอ้คู่นี้ลูกทำของเขาสุดยอดจริงนะสโมสรตำรวจครับ
ใช่ครับเอาละครับต้องบอกว่าสถานการณ์ครับของ สโมสรตำรวจไกรสอนราชสีห์ครับ
พร้อม
กับ10-9ครับลูกเสิร์ฟของสมพรใจสิงห์หนครับขึ้นมายังได้อยู่ครับทางด้านเดชาภูถูกใจชายอดลูกนี้ครับโดมเมืองได้ยังได้อยู่ครับโอ้ลูกนี้โดมเล่นเองต้องเกี่ยวได้ครับเอาละครับไปเข้ามาครับโอ้จังหวะนี้ครับส้นของทางด้านชาครับไปที่โดมเมืองด้านขึ้นมาให้สมพรตวัดขึ้นมาครับโอ้ชาเก็บได้ครับชา1 2แล้วก็3ครับลูกนี้ไปจะโตมาครับซ้ายขวาใช่ครับโอ้ยลูกนี้ยิงมาเอาละครับชาครับจับ1จับ2แล้วก็ยังไงจังหวะ3ข้ามไปก่อนจอดครับลูกนี้สมพรครับไม่ยอมครับโต้ขึ้นมานะครับจังหวะนี้ยังได้อยู่ครับชาครับยังได้อยู่ครับเตชาภูถูกใจครับที่ไปใส่สมพรใจสิงห์หนครับขึ้นมาโดเมืองได้ครับขึ้นมาสมพรใจสิงห์หนตวัดมาโดนแก้ขึ้นไปครับจะเก็บไว้นะครับโดเมืองได้ครับโดเมืองได้ครับตวัดขึ้นมาลูกนี้ยังได้ครับทางด้านชาครับเตชาภูถูกใจครับข้ามมาก่อนครับเอาละครับโดเมืองได้ครับตรงนี้จังหวะนี้เอารถมาครับเดชาภูมิใจครับตวัดหลังสุดครับยังได้อยู่ครับทางด้านโดเมืองได้ครับโดเมืองได้ข้ามมาครับแล้วก็
โอ้
ลงครับตรงนี้ครับ
ลงเฉยเลยครับ
ออกหรือลงครับ
พระไทยโฟโต้ได้แต้ม
พี่ปามี่ครับเอาน้ำไปสักแก้วไหมครับ
โอ้โหครับผมขอหน่อยครับ
ผมว่าแก้วเดียวไม่น่าจะพอครับ
เอ๊ะตอนนี้
สัก1 ลิตร
ดูเหมือนว่าผมพูด
พร้อม
เอาไปถังหนึ่งพี่ไปน้ำ
อะไรออกไปครับเมื่อกี้ผม
โอ้สกอร์นี้สุดจริงๆ
10 เท่า
10 เท่าครับแล้วเปิดหน้าขวาครับสล็อตป้นโอ้แล้วหลุดครับยังไงก็ลูกนี้ไม่เข้าใจกันครับยังได้อยู่เปิดหนึ่งยกสองวิชาลูกนี้แล้ววาง หยอดครับพี่โดมเอาไว้ได้แล้วมีขึ้นมอเตอร์ไซค์ให้ดูครับนี่ครับโอ้โ
โอ้
ตำรวจได้แต้ม
ห
ท่านี้สุดยอดครับ
คล้ายๆจะขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์ให้ผมดูทรงแล้ว
ครับผม จังหวะนี้ครับของอุดมชัยแปรครับหรือว่าโดมเมืองได้
โอ้
ทันที่
ครับนี่ครับ
นี่สมมติเวลาไปขี่ม้านี่คือกระโดดขึ้นม้าได้เลยนะ
ลูกนี้ ผมอย่างชอบเลย 11-10 ครับ แล้วเสิร์ฟมาลูกนี้เปิดหนึ่ง ยกสองเข้ามาแล้ววางไกลแล้วเปิดได้ครับโดมขึ้นมาแล้วสารวัตรโอ
สโมสรตำรวจได้แต้ม
โอ้สาใจเลยครับสมพรใจสิงห์หนครับตอนนี้
้พี่ไทยพยายามจะทวงว่าลูกนี้โดนปลายเท้าหรือเปล่าครับ
สำหรับทีมสโมสร
กรรมการบอกว่าลูกนี้ ไม่โดนจ้า
พร้อม
ครับ
ครับเอาเลยครับ
เอาละครับลูกเสิร์ฟไปลูกนี้ครับใส่ไปที่สมพรใจสิงห์หนครับเปิดจังหวะแรกให้กับโดมเมืองด้านครับต้องข้ามไปก่อนยอดลูกนี้โอ้โหชายังไหวโอ้โหสุด
โอ้สุดยอดจริงๆ
พระไทย
ยอดครับ
ครับ
โฟโต้ได้แต้ม
โอ้โดนหยอดแล้วนะ
เอาเลยครับหลังจากที่ตามอยู่2แต้ม
โอ้โห
สองก็
ครับแต่ตีตื้นขึ้นมาตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับ
ครับ
ทางด้านของบ้านไทยโฟโต้ครับ
โอ้กลับมาเท่ากันหน้าตาเฉยเลยครับ
พร้อม
เอาละครับจังหวะเสิร์ฟของทางด้านขโนไทยราชพิษมายังได้อยู่ครับโดมเมืองด้านขึ้นมาสมพรใจสิงห์หนตวัดโอ้โห
สโมสรตำรวจได้แต้ม
รูปที่หลังเสื้อเป็นรูปคน โอ้สะใจเลยครับสารวัตรต้นครับ
9-2
สโมสรตำรวจไกรสอนราชสีห์ครับสีไก่ชนรบลำปำ
เอาเลยครับ ต้องการเพียงแค่2แต้มเท่านั้นครับ
ลำที่
3-12ครับยอดลบบุรีโอ้ยังได้อยู่ครับเอาละครับเอาจะเก็บไว้ได้ครับทางด้าน
อ้าวเหมือนจะไม่รู้กันครับ
สโมสรตำรวจได้แต้มนักกีฬาสลังครับ
โอ้พลาดกันเองครับขึ้นแท่นเลยครับสำหรับสโมสรตำรวจไกรสอนราชสีห์ครับ
น่าเสียดายแทนเลยนะครับจังหวะเล่นลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ พี่ชาเองก็นึกว่าพี่ไทยจะเล่นนะครับโหแล้วก็ปล่อยลูกนี้ครับ
เนี่ยครับ
เอาละครับ มีโอกาสที่จะเกมครับลูกนี้ครับจะทำได้หรือไม่ครับชาไต้หวันครับหรือว่าชากาฬสินธุ์ครับเดชาภูถูกใจครับยิงหลังสุดเลยครับสมพรเปิดจังหวะแรกครับโดเบิร์กได้ครับขึ้นมาจังหวะนี้สมพรตวัดมายังเก็บไว้ได้ครับเอาละครับเดชาภูถูกใจครับยิงไปหลังสุดของสารวัตรต้นแล้วครับยังตวัดแย่งขึ้นมาครับลูกนี้ข้างส้นขึ้นมาเอาละครับจังหวะตวัดขึ้นมาของสมพรเทโหยังเก็บไว้ได้ครับชาไต้หวันครับเดชาภูถูกใจครับยิงไปหลังสุดครับยังเปิดได้ครับจังหวะนี้โดเบิร์กได้ขึ้นมาโดเบิร์กได้ขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้วโอ้โดนเกี่ยวครับลูกนี้โอ้หรือเปล่าลงหัวครับ
โอ้ สโมสรตำรวจได้แต้ม15เกมครับนักกีฬาเส้นหลังนักกีฬาขอความดีใจครับ
เป็นทางด้านทีมสโมสรตำรวจนะครับผมคว้าแชมป์ไปนะครับสำหรับชายคู่เหลี่ยมพิเศษนะครับเหลี่ยมแง่ง
เพราะว่า เราเอา